จ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มากินสลัดผักกับอันไก่ย่างห้าดาวนำยายแก้วเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าว กินข้าว พี่น้อง ข้อยบอกกินข้าวอะเด้ กินไก่ย่างห้าดาวกับสลัด อีหยัง สลัดโรลแล้วมั้งเนี่ย สลัดโรล เออ แม่น เอิ้นก็บ่ถืกพี่น้อง สลัดโรล แล้วก็ติดตามด้วยข้าวโพด ข้าวโพดบ่ทันได้แกะพี่น้อง ข้าวโพดข้อย ข้าวโพดข้าวเหนียว แล้วก็จะมีอันปลาส้มเด้อพี่น้อง ปลาส้มคือเป็นปลาอีหยังวะ ปลาจีนนี่ใดบุเนี่ย ข้อยก็คิดบ่ออก ปลาจีนละมั้งเนี่ย พี่น้องเห็นบ่ ปลาส้มคือปลาจีนนะพี่น้อง ปลาส้มแหละ ปลาจีน เป็นปลาจีนเนี่ย แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง ปลาส้มคือปลาจีน อร่อย อร่อย เอาไป ข้อยบ่ได้ทอดดอกพี่น้อง ข้อยเอาไปเวฟเอา ไปเวฟใส่ไมโครเวฟ แล้วก็ คันบ่เวฟก็นึ่งเอาพี่น้อง นึ่งเอา เพราะหลีกเลี่ยงการทอดพี่น้องเอ๋ย ปลาจีนนั่นแหละพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องป้องปายเนี่ย เห็นบ่เนี่ย บ่ได้ออกจากถุง กับข้าวก็มี มื้อนี้ก็มีสลัดผักกันแหละ สลัดโรลเลยพี่น้อง สลัดโรลกับอันไก่ย่างห้าดาวนี่แหละพี่น้อง ข้อยก็เลยบ่นั่นดอก ข้อยยังบ่ทันได้กินดอกปลาจีนก็ได้ กินสลัดโรลนำยายแก้วกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำกันจ้าพี่น้อง จวดๆ จ๊าดๆ นำกันเด้อพี่น้องป้องปาย เมนูตอนเช้าก็มีเท่านี้แหละพี่น้อง จะกินกับแจ่วอันนี้ แจ่วพริกป่นกับไก่ย่างห้าดาว มันมีแจ่วของมันมาโดยตรง แต่ว่าข้อยบ่มัก ข้อยมัก ข้อยละเลงเอา แจ่วมะขาม อันนู้นก็เป็นน้ำสลัดโรลพุ้นน่ะ มาเด้อพี่น้อง กินนำกันเด้อจ้า จวด จวด แจ๊ด จวด แจ๊ด จ้า กินอาหารตอนเช้าแหละพี่น้อง บ่มีหยังมากมายดอก แซ่บๆ นำกันนั่นล่ะ จวด จ้าด จ้าด จวด เลย อันนี้น่องไก่พี่น้องเห็นบ่ กินได้อยู่จ้ะ เรากินเนื้อมัน หนังเราบ่กิน เราก็จะแกะหนังออก มันอร่อยตรงหนังนั่นแหละ แต่ว่าเราบ่กินจ้ะพี่น้อง เราก็แกะเอาหนังออก กินเนื้อมัน กินเนื้อมันแทนหนัง หลีกเลี่ยงทุกอย่างเด้ เรารู้ว่าไขมันเราลดแล้วก็ เราอย่าไปเติมมันอีก ไปเติมมันอีกมันก็จะเป็นไขมันอีก สลัดโรลเนี่ยข้อยก็ดึงเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวออก เส้นก๋วยเตี๋ยวมันเป็นมันเด้พี่น้อง มันเป็นมัน มันเคลือบมันมา เห็นบ่น่ะ เออ มันเคลือบน้ำมันหมูมา เราก็กินแต่ผักเอา อันใดกินบ่ได้ เราก็บ่ต้องฝืนกินมันเนาะ เราก็ปฏิบัติไว้ มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อ ผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแก้วด้วยเด้อพี่น้อง